สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ช่วงเวลานี้คุณผู้ชมก็ทราบกันดีอยู่ว่า ทั่วทั้งโลกนั้นประสบกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ประเทศไทยเราก็เช่นเดียวกันนะครับ การแพร่ระบาดของโควิด -19 มียอดผู้ติดเชื้อที่สูงนั้นทำให้ผู้ที่ติดเชื้อนั้นไม่สามารถที่จะไปรักษาที่โรงพยาบาลได้ทั้งหมด ส่วนหนึ่งนั้นก็ต้องใช้ระบบการรักษาตัวที่บ้านหรือว่า Home Isolation นะฮะ ปรากฏว่าจากการรักษาตัวที่บ้านเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ มีหลายส่วนที่ก็ออกมาช่วยเหลือ คนที่รักษาตัวอยู่ที่บ้านในการส่งยาในการส่งอาหารในการจัดหาออกซิเจนแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือมูลนิธิกระจกเงานะครับก็มีการส่ง ถังออกซิเจนเนี่ยนะครับไปให้กับผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน ปรากฏว่า วันที่ 31 สิงหาคม 2564 นั้นเนี่ยบนโลกออนไลน์ก็มีการแชร์ข้อมูลกันนะครับ บอกว่า ก่อนส่งให้ผู้ป่วยมีพ่นชื่อไว้แค่มูลนิธิกระจกเงาแต่ตอนส่งกลับทำไมมันมีสติ๊กเกอร์อะไรติดมาด้วยวะเนี่ย นี่พวกคุณไม่คิดจะลงทุนอะไรกันเลยหรือครับ ก็เป็นอาสากู้ภัยเนี่ยนะเขาก็โวยเพราะว่าถังออกซิเจนนั้นปรากฏว่าตอนที่ ส่งไปนั้นเป็นถังที่พ่นเอาไว้ข้างถังว่ามูลนิธิกระจกเงาแต่พอกลับมาเนี่ยปรากฏว่ามีป้ายสติ๊กเกอร์ของพรรคเพื่อไทย นะติดเอาไว้ด้วยนะครับ ติดเอาไว้ที่ถังด้วย ก็เลยมีคำถามว่าตกลงเนี่ยผลงานใคร นะครับสสเพื่อไทยแอบติดสติ๊กเกอร์ทับถังออกซิเจนมูลนิธิกระจกเงา ใช่หรือไม่ ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับทางด้านนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสกรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทย ก็บอกว่ากรณีที่สังคมออนไลน์เผยแพร่ภาพถังออกซิเจนของมูลนิธิกระจกเงาถูกติดสติกเกอร์ที่มีชื่อและรูปภาพของตัวเองนั้นติดทับถังเอาไว้เนี่ยว่าเบื้องต้นเนี่ยเป็นการดำเนินการของทีมอาสาของตนที่นำถังออกซิเจนเนี่ยไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ติดเชื้อโควิด -19 และต้องการออกซิเจนซึ่งภาพที่ปรากฏในโซเชียลนั้นคาดว่าอาจจะเป็นถังของมูลนิธิที่ไปปนกับถังออกซิเจนของตนเองที่มีอยู่แล้ว ทั้งนี้ตนขอตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งเนื่องจากว่า ช่วงนี้เนี่ยติดการประชุมสภา อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลอยู่ จริงๆไม่ยากเลยคุณผู้ชมครับถ้าถังของตัวเองนั้น ถ้าถังของนางสาวธีรรัตน์เนี่ยนะ ก็แสดงว่ามันต้องไม่มีชื่อมูลนิธิกระจกเงาไปพ่นอยู่ นะครับการที่เขาพ่นไว้ข้างถังตรงนั้นเนี่ยนั่นคือถังของมูลนิธิกระจกเงา คำถามที่ว่าอยู่ๆสติกเกอร์ไปติดที่ถังมูลนิธิกระจกเงาได้อย่างไร มันไม่ปะปนกันขนาดนั้นหรอกครับถ้าถังของทางด้านนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชก็ติดสติกเกอร์ของตัวเอง ก็แค่นั้น นะครับแล้วก็จะพ่นชื่อที่ถังก็ไม่มีใครว่าแต่ที่เขาตั้งคำถามเนี่ยทำไมสติกเกอร์ของคุณนั้นไปติดอยู่ที่ถังมูลนิธิกระจกเงาแบบนี้เป็นการแอบเคลมผลงานแอบอ้างผลงานเป็นผลงานของตัวเองใช่หรือไม่นี่คือคำถามครับ นี่คือคำถามการตรวจสอบก็ไม่ยากเลยก็ไปถามทีมงานสิครับทีมงานอาสาของตนเนี่ยเอาสติกเกอร์เนี่ยนะคุณลงทุนแต่สติกเกอร์หรือเปล่าแล้วเอาสติกเกอร์เนี่ยไปติดที่ถังของคนอื่นหรือเปล่า นะครับก็ตรวจสอบแล้วกันแต่อย่าเคลมผลงานแบบนี้เพราะอาสาสมัครที่เขาทำงานอยู่เนี่ยนะครับอย่างอาสากู้ภัยที่เขาช่วยมูลนิธิกระจกเงาอยู่เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาถูกเคลมผลงานโดยที่ เขานั้นทำงานแต่มีคนไปแอบเคลมผลงานและคนเหล่านั้นเป็นนักการเมือง นี่ฮะ ก็ช่วยกันตรวจสอบหน่อยแล้วกันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนางสาวธีรรัตน์นั้นจะชี้แจงรายละเอียดอย่างไรต่อไปครับ